Preview.
สวัสดีครับกับพวกเรา
สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Street workout Healthy
Street workout Healthy
ครับผมก็วันนี้จะมาสอนท่า
วิดพื้น
อ่าวิดพื้นหรือ push up นั่นเองนะครับผม
push up ก็คือสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะเรื่องการสอนดึงข้อหรือ
ดึงข้อ
pull up
อ่า
ซึ่งอันนี้มันก็คือเหมือนว่าอ่าถ้าสมมติใครฝึกแล้วมันยังไม่ไหวจริงๆก็
ไม่ไหวจริงๆก็มามาวิดพื้นแทนเพราะว่าถ้าดึงข้อไม่ไหวเนี่ย
เรามาวิดพื้นอ่า
ต้องมาวิดพื้นก่อนจริงๆ
อ่าพอถ้าเราเริ่มวิดได้อะไรได้ปุ๊บเนี่ยมันก็เรียกว่ามันก็เสริมส่งเสริมเรื่องการ
ครับผม ครับผม
pull ให้เราได้
ใช่แล้ววิดพื้นเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างครับ
ใช่
ครับผมก็
ก็เดี๋ยวเราจะสอนดูแล้วกันแล้วเพราะบางคนคือยังอาจจะวิดผิดโฟกัสไม่ถูกอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่แล้วยังวิดไม่ได้เลยใช่
ใช่เดี๋ยวเราก็ไปดูกัน
ก็เดี๋ยว แสดงให้ดูก่อนว่าถ้าวิดพื้นถูกต้องเป็นไง
ท่าที่ถูกต้องเป็นไง
โอเคครับ
มา
นี่แล้วกัน พี่อธิบาย
นะครับสังเกตคืออย่างแรกคือแขนตรงนะครับตัวตรงล็อกท้องไว้นะครับไม่มีการแอนหลังหรือแอนขึ้นแอนลงอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้ผิดนะครับอ่าเดี๋ยวฟุตลองวิดให้ดูนะครับ ดันลงไป นะครับเกร็งตัวตรงอยู่ตลอดเวลานะครับไม่แอน อ่า นะครับ นี่คือท่าที่ถูกต้องนะครับ
ครับผมนี่คือท่าวิดพื้นที่ถูกต้องครับ
เดี๋ยวมีวิธีขั้นตอนยังไงบ้างฝึกยังไงแบบไหนเดี๋ยวเราจะไปแนะนำกันครับ
ฝึกยังไง อ่า ครับผม
โอเคครับท่าแรกเขาเรียกเป็นการค้างเนาะ
ครับผมท่าแรก อ่า ก็คือภาษาทหารเขาเรียกท่าวิดพื้นท่าเตียวแหละ
มัน <laughs> ท่าเตรียม
ครับผม
คือหลักของการที่เราจะดันได้ทุกท่าเลยคือเราต้องค้างได้ก่อน
ใช่ฐานเราต้องมั่นคงก่อน
นะครับ
ถึงจะดันได้นะครับ
ใช่ เดี๋ยวเราให้ฟุตดูว่ามันค้างยังไง
เป็นยังไง ก็ง่ายๆครับ
คือมันก็จะอยู่ในทรงที่เราเตรียมที่จะเขาเรียกว่าเตรียมวิดเลยนะครับค้างไว้ทั้งหมดนะครับล็อกท้องนะครับ เกร็งก้นไว้นะครับจะไม่แอนหลังล่างขึ้นหรือลงนะครับอ่ะฟุตลองแบบทำท่าแบบผิดๆอ่ะฟอร์มผิดอ่ะอย่างนี้ไม่เอาอันนี้แบบผิดนะครับหรือแอนเลยอย่างนี้อันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับเราจะต้องตัวตรงเกร็งหน้าท้องไว้ตลอดนะครับแล้วก็ค้างไว้นะครับค้างให้นานที่สุดเท่าที่เราจะไหวนะครับก็ทำวนไปจนกว่าเราจะหมดแรงนะครับอันนี้ก็คือท่าแรกนะครับ
ครับผม
ก็ง่ายๆนะครับ
ไม่ยากครับไม่ยากอันนี้ง่าย
ไม่ยาก เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าท่าต่อไปคือท่าอะไรครับ ครับโอเคต่อไปเป็นท่าที่สอง
ครับผม
นะครับมันเขาเรียกว่าจะเหมือนว่าเราดันแต่ว่าเรา
ค้างไว้อ่า
ค้างไว้ไม่มีการแบบดันขึ้นเนาะเป็นการปล่อยลงแล้วก็ค้างไว้
ใช่ ถูกต้องครับ เดี๋ยวแสดงให้ดูเลย
ทำให้ดูอ่ะไป นะครับ เหมือนเดิมครับคือเราก็ล็อกตัวไว้คือการดันคือสำคัญคือตัวต้องล็อกตัวตรงไว้อยู่ตลอดไม่แอน
ค้างไว้
แล้วก็ค้างไว้นะครับ จนกว่าจะหมดแรงอ่านะครับให้ลอยไว้
อย่าให้อกติดพื้นนะครับ
นะครับ นะให้ลอยไว้นะครับ
หนักอันนี้ท่าน
<laughs> นะครับ
ครับผม
ก็เหมือนเดิมครับทำจนกว่าเราจะหมดแรง
ใช่ครับค้างไว้เรื่อยๆ
นะครับวนไป ครับ
ครับ
ต่อไปเดี๋ยวท่าอะไรอีกมา
ไปดูกัน
ต่อไปท่าที่สามเนี่ยเขาเรียกว่าฐานของเราเริ่มแข็งแรงแล้ว
อ่า
เราก็จะเริ่มมาดันกัน แต่เราจะดันจากระดับสูงก่อน
ใช่ ใช่เพราะว่าถ้าต่ำๆเนี่ยมันจะหนัก
แล้วก็ มันหนักมาก
อ่าเราต้องเริ่มจากสูงๆก่อน
สำหรับมือใหม่ หลังจากที่สูงก่อนนะครับเดี๋ยวพุทธก็จะทำให้ดูว่าเป็นยังไง
ครับ
เริ่มเลยครับ
ถ้าเกิดว่าสูงมันเบาไปก็เดี๋ยวจะลดระดับใช่ให้มันต่ำ
ลดระดับอ่าเดี๋ยวเราลดระดับ เหมือนกันนะครับ ตัวตรงไว้นะครับ ไม่มีการแอ่นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เริ่มดัน นะครับ ถ้ารู้สึกว่าระดับมันตรงเนี้ยมันง่ายเกินไปเราก็ลดลงมา
ลดลงมาอ่ะอันนี้มันง่ายไปใช่ไหมมาตามมาเลยครับ
อ่า เป็นอย่างนี้ คือเราใช้อุปกรณ์อย่างเงี้ยง่ายๆอย่างเงี้ย อยู่ที่บ้านปุ๊บ เป็นเก้าอี้มาเลยมา
ให้มันต่ำลง
ต่ำลงนะ
นี่มันก็จะหนักขึ้น
แล้วก็เหมือนเดิมอ่า ถ้ายิ่งเราต่ำลงก็จะหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ดัน
ทำไปเรื่อยๆ
อ่าแล้วไปเรื่อยๆครับ
พอมันเริ่มเรารู้สึกว่าเริ่มระดับที่เราตรงนี้เราเริ่มชินเราเริ่มเบาปุ๊บเราก็
ใช่มาแบบ
ต่ำลงไปเรื่อยลงไปเรื่อยๆจนถึงพื้นได้เลย
ต่ำลงไปเรื่อยๆจนถึงพื้นเลยขนาดกับพื้น
ใช่ครับอันนี้ก็คือเรียกว่าเป็น
ใช่
step เนาะ เดี๋ยวมันจะมีอีกท่าหนึ่งที่ทำให้สมมุติบอกว่าเราเราช่วยได้อย่างเงี้ย อีกอย่างหนึ่งคือเหมือนว่าใช้เข่าเนาะงอเข่า
อ่า ใช้เข่าอ่าเดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็ทำให้เราช่วยวิทย์ได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งเนาะสำหรับในการช่วยในการที่ว่า
วิดพื้น
วิดพื้น
ใช่ครับ
อ่า ถ้าสมมุติแบบว่ามันเริ่มไต่ระดับมาแต่เหมือนว่าเรายังแบบวิดแบบเต็มฟอร์มแบบคือขาตรงไม่ได้อย่างเงี้ยอ่า
อ่า ไม่ได้แล้วก็มาทำแบบนี้ก่อน
ทำแบบทรงนี้ก่อน เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นทรงยังไงนะครับ
เดี๋ยวไปดูกัน
อันนี้เราก็คือจะการแบบว่าแทนที่เรา ฟอร์มที่ตรงปุ๊บคือเข่าเราจะไม่ติดพื้นไงอันนี้เราจะใช้เข่าเนี่ยติดพื้นก่อน เหมือนว่าเราวิดแค่ครึ่งตัวนะครับ แล้วก็ดันปกติ นะครับ ดันปกติ อ่า แบบนี้นะครับ อันนี้มันก็จะเบาลงไปครึ่งหนึ่ง
ถ้าเกิดว่ารู้สึกมันเบาจนเกินไปคุณก็ยืดไปขาหนึ่ง
อ่า ค่อยๆเริ่ม
พอเบาอีกก็สองขาไปเลย
อันนี้ก็คือท่าสมบูรณ์ นะครับ
โอเคครับ
นะครับ ท่าวิดพื้นเนี่ยมันจะสามารถต่อยอดไปได้อีกหลายอย่างนะ ทั้งที่ว่าทำให้เรา
ใช่
pull up ได้นะครับ แล้วก็
ดิฟได้
dip ได้
ใช่แล้วก็แผนหลายๆท่าเลยครับ
planche ได้ อีกหลายๆท่าคือเพราะฉะนั้น
แทบไม่ง่ายเรียกว่าเป็นเหมือนพื้นฐานของทุกท่าเลยดีกว่า
อ่าเป็นพื้นฐานของทุกท่าเลยของสายนี้หรือสายออกกำลังกายทั่วไปในการที่แบบเหมือนว่าทำให้เรามีเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อพร้อมที่จะไปพัฒนา
ใช่ครับ ใช่ครับ แข็งแรงใช่
นะครับ เพราะฉะนั้นคือท่านี้เป็นท่าที่สำคัญ ทุกคนก็
ใช่
ถึงแม้ว่าระดับโปรโปรแล้วเขาก็ยังดันอยู่อ่า
ยังทำอยู่ขนาดขนาดโรนัลโดนักบอลยังวิดพื้นเลยครับคิดดูแล้วกันครับ
ก็ยังวิดพื้นอยู่ก็ยังดันอยู่
ก็คิดดูเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยต้องวิดแน่นอน
นะครับ โอเค ยังไงก็เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ
กด Subscribe ด้วยครับผม
กดกระดิ่งนะครับ เพื่อติดตามดูคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ
ครับผมอย่าลืมนะครับว่า
ดูก่อน
ฝึกก่อน
เทปก่อนนะครับ
ครับผมก็วันนี้เท่านี้ครับผม
ครับ สวัสดีครับ Healthy
ดูดู
<laughs>
Preview. Pre.